สวัสดีครับวันนี้ครับมาคุยกันโหนกนะครับในหัวข้อการแต่งรถนะครับ Fortuner Regency เอ้ย Legender นะครับต้องบอกกันว่านี้เป็นรถส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เป็นรถน้องตุลนะฮะตั้งชื่อว่าน้องตุลมึงเกิดเดือนอะไรแล้วก็ตั้งชื่ออันนั้นนะครับคราวนี้ต้องบอกกันว่าวันนี้เป็น step แรกที่ผมเริ่มนะครับหาของได้เท่านี้เอาเท่านี้ละกันนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าวันนี้จะมีล้อยางโช้คก็คือผมจะเก็บล่วงช่วงล่างให้แม่งจบภายในวันเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าผมเลือกอะไรบนรถคันนี้บ้าง และสิ่งที่กำลังอยู่กับทุกท่านตรงนี้คือโช้คขออนุญาตนั่งตรงนี้แล้วกันนะ โช้คตรงนี้นะครับจะเป็นโช้ค Profender ตัว Tune Series นะครับเหตุการณ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายคนบอกโอ้โหเฮียโช้คมันใหญ่จังวะพี่โหนกมันจะแข็งไหมวะต้องบอกก่อนนะครับว่าโช้คที่มีลักษณะใหญ่แต่โอ่งสปริงใหญ่นะครับจะทำให้รถมีความนุ่มและความกระด้างที่น้อยคือโอ่งมันใหญ่นะครับโอ่งคือสปริงมันใหญ่พูดง่ายๆเลยนะครับต่อมาเนี่ยหลายคนถามผมว่าสามารถโหลดได้เยอะหรือเปล่านะครับลองสังเกตดีๆนะครับตัวโช้ค Tune Series ตัวนี้นะครับจะสามารถเป็น strut ปรับเกลียวที่สไลด์กระบอกได้ด้วย นะครับฉะนั้นการสไลด์กระบอกเนี่ยแน่นอนครับจะสามารถโหลดลงมาได้ถึงระยะนี้ นะครับฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้ปรับเซตนะครับอันนี้ทำคลิปให้ทุกคนดูก่อนกลับกันนะครับตัว Tune Series เนี่ยลองสังเกตดีๆนะครับตัวนี้จะเป็นการตัวปรับ rebound นะครับมีถังแก๊สมาอยู่ด้านบนหัวโช้คนะครับและด้านหน้าจะสามารถปรับ compression ได้ นะครับปรับ rebound กับ compression ก็คือตัวนี้เป็นโช้ค two way นะครับหมายความว่า two way ก็สามารถปรับด้านบนกับปรับด้านล่างได้ในตัวเดียวกันนะครับหลายๆคนถามผมว่าจะนุ่มหรือเปล่าสิ่งนี้นะครับจะสามารถตอบได้ถ้าคุณมาลองนั่งรถผมเพราะทำนี้ทำมาให้ลองโดยเฉพาะนะครับข้างหลังเช่นเดียวกันคือข้างหลังเนี่ยจะเป็น Tune Series เหมือนกันนะครับและ Tune Series ตัวเนี้ยข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้ นะครับถังหรือว่าบางคนเรียกว่า ไนตัสไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเก็บ อะไรวะแก๊สในกระบอกแล้วกันกูนี่หล่อนแล้ววันนี้นะครับและตัวนี้นะครับคือการปรับเหมือนเดิม ปรับ rebound กับปรับ compression ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันปรับได้ตรงนี้กับปรับได้ตรงนี้หมายความว่าตัวนี้คือโช้ค two way แล้วนะครับคือถ้าแต่ก่อนเนี่ยจะปรับได้แค่อย่างเดียว นะครับตัวนี้จะปรับได้2จุด นะครับย้อนกลับมาสปริงหลังเนี่ยนะครับของตัวนี้จะเป็นสปริงแบบ progressive ซึ่งหมายความว่าแบบ progressive เนี่ยเขาสปริงไม่ได้ยาวมากแต่กับการเวลากดลดลงตัวนี้โหลดได้ถึง2นิ้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกก่อนว่านุ่มสัตว์แน่นอนนะครับ ส่วนเดี๋ยวจะมาลองเนี่ยเดี๋ยวพามาลองที่รถเลย นะฮะคราวนี้ มาลองดูตัวนี้ <laughs> เสียงกูหมดแล้ว เบรก นะฮะเบรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเลือกเป็นคันนี้ ไข่เย็น นะครับเบรกไข่เย็นนะครับจะเป็นหน้า6 pot หลัง4 pot หน้าจาน380หลังจาน370นะครับตัวนี้เป็น Brembo ไข่เย็น นะครับเป็นไข่เย็นนะครับฉะนั้นต้องบอกทุกท่านก่อนว่าใครสนใจตัวนี้มาดูแล้วกันนะฮะตัวนี้ขี้เกียจพูดเยอะ ดีไหมตากล้องดีนะโอเค นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกพร้อมแม็กนะครับที่นี่เป็นตัวแทน Niche Road Wheel นะครับฉะนั้นผมก็ต้องใส่ล้อ Niche Road Wheel ไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าของบริษัทจะงอนผมนะฮะแต่ไม่ใช่หรอกจริงๆผมชอบนะผมว่าลายมันสวยซึ่งจริงๆตัวนี้มันคือลาย Niche Rosso เว้ย นะครับใครๆก็รู้จักว่า Rosso เนี่ยมันสวยขนาดไหนแต่กับการพอ Rosso ขอบ20แม่งหลบเบรก นะครับเดี๋ยวลองดูว่าคันนี้จะหลบเบรก จริงหรือเปล่าต้องมาดูตอนจบนะครับ เพราะผมจะไม่วาง spacer ทุกกรณี นะฮะคราวนี้หลายคนถามผมว่าเอ้ยกูไม่ต้องวัดสเปคยางนี่ว่ะยางตอนนี้มันเป็นยางเบอร์เดิมเดี๋ยวพายุดูยางเบอร์ใหม่ก่อน ยางเบอร์ใหม่ของโหนกเป็นอะไรคะ265 50 20 ยี่ห้อมิชลิน Pilot Sport 4 SUV ซึ่งต้องบอกมาโม้กันนิดนึงเมื่อกี้ตากล้องก็มาถามพี่โหนกแก้มเนี่ยมันเป็นแก้มกำมะหยี่เหรอคำตอบคือถูกต้องนะครับ แก้มตรงนี้แก้มยางเป็นขอบกำมะหยี่ นะคะสวยมันไม่ใช่ Kevlar นะทุกคนบอกโหพี่โหน่งแม่งแก้ม Kevlar โคตรเท่เลยแก้มมันเป็นกำมะหยี่ นะฮะเฟี้ยวตัวนี้คือ Michelin Pilot Sport 4 SUV นะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ย ยางเนี่ยมันเป็นยางสเปคได้กับยางเดิมเลยซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยมึงใส่ไปเนี่ยมันจะไม่ติดหรอวะคำตอบคือยางเดิมเบอร์265 50 20นะครับใส่ยางสเปคเดิม แต่ใส่ล้อกว้างขึ้น แล้วก็จะโหลดลดลงประมาณ2นิ้วบนสเต็ปแรกก่อนไอ้คำที่ผมบอกว่าอกติดดินเนี่ยรอก่อน คันนี้จะเป็นรถที่ผมเนี่ยจะไล่ทำแม่งทุกอย่างเลยนะครับใครอยากมารู้จัก Fortuner by โหนก P2013 เนี่ยคุณรอชมเลยจะมีตั้งแต่เวอร์ชัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันจะทำได้10เวอร์ชันจริงๆหรอวะ อะไรนะราคาคร่าวๆสักหน่อยละกัน ล้อแม็กเนี่ยนะครับชุดหนึ่ง 46,000 บาท นะครับผมบอกราคาเต็มอย่างเดียวนะยางเนี่ยชุดหนึ่งประมาณ 34,000 บาทนะครับ Michelin Pilot Sport 4 SUV นะครับต่อมาระบบเบรก Tune Series ตกชุดหนึ่งพร้อมสปริงหลัง 75,000 บาท นะครับเบรกไข่เย็นเฮ้ยเบรกไข่เย็นนะครับพร้อม ผ้าเบรกพร้อมสายถักหน้าหลัง 100,000 40,000 บาท ใครใจถึงมาเลย เดี๋ยวจัดให้งามๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นราคาล้อยางโช้คเบรกนะครับสำหรับใครที่อยากมาลองนั่ง มันไม่สามารถบอกได้นะว่ารถมันขับได้ดีหรือเปล่านะถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนขี้โม้ก็แล้วแต่นะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าของนี้มึงต้องมาลองสัมผัส นะครับเพราะผมทำรถคันนี้ไว้ให้ test โดยเฉพาะ ฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยอาจจะเฮ้ยทำไมเฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยอย่างนั้นนะครับคุณมาลองก่อน นะครับว่ารถ Fortuner เนี่ยที่บอกว่าหลังช่วงล่างแข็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 งเนี่ยคือจะบอกเลยนะว่ารถเดิมเนี่ยเป็น TRD นะครับ คือไม่มีช่วงล่าง Legender จำไว้ช่วงล่าง Legender คือช่วงล่างโช้ค TRD นะครับวันนี้โหนกเปลี่ยนเป็น Tune Series ก็จะ perfect กว่าเดิม ฉะนั้น Tune Series ก็จะมีสเปคตั้งแต่ Standard โหลด1โหลด2ในอนาคตเจอโหลด3ที่นี่ เดี๋ยวมาชมตอนจบว่าคลิปนี้จะเป็นยังไง โอเคครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมาชมกับน้องตุลหน่อยนะครับหลังจากที่เราเริ่มประกอบแล้วก็มีการวิ่งมาแล้วนะฮะวันนี้เลิกงามยามดีนะฮะก็เลยถือโอกาสถ่ายจบแม่งเลยดีกว่านะครับวันนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมรถมันยังไม่เตี้ยนะครับบอกก่อนว่ากำลังทดสอบหลายๆอย่างอยู่นะฮะ ก่อนอื่นก็มาชมมันนมกันหน่อยดีกว่า นะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราทำอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้ผมโหลดตามสเปคแบบปกตินะครับเพราะว่าผมอยากรู้ถึงปัญหาก่อนว่าก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างกันเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับคราวนี้นะฮะ หลายๆท่านอาจจะ รู้สึกเฮ้ยมันง่ายปกตินะอ่ะผมก็ลองดูชุดแบบปกติไปก่อน นะครับตอนนี้ล้อที่ผมเลือกเนี่ยนะครับเป็นล้อ Niche Road Wheel นะครับเป็นล้อ Niche ที่ชื่ออะไรว่า Vosso นะครับ Niche Vosso จะมีขอบ17 18 5 รูนะครับ19 20 5 รูแต่ตรงนี้เป็น Niche 6 รู นะครับต้องบอกว่า Niche Vosso เนี่ยยังเหลือพื้นที่สำหรับคนที่อยากใส่เบรกอีกเยอะ นะครับมึงจะไปใส่เบรกยี่ห้ออะไรบนโลกใบนี้ผมว่าแม่งน่าจะรอดหมดอะนะครับตัวนี้เป็นพื้นที่ของ Niche ที่เก็บไว้ให้นะครับคราวนี้ รถเนี่ยคันนี้นะครับโหลดลงประมาณนิ้วครึ่งรอบคันนะครับโช้คหน้าเนี่ยเป็นแบรนด์ของแบรนด์ Profender นะครับเป็น Tune Series โช้คหลังก็จะเป็น Tune Series เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสปริงเนี่ยเป็นสปริง Progressive นะครับคราวนี้ตัวระบบ ยางเนี่ยนะครับยางที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็นลองสังเกตแก้มยางดูนิดนึงนะครับแก้มยางของผมเนี่ยจะเป็นขอบยางกำมะหยี่ นะครับแก้มยางที่เป็นแบบกำมะหยี่เนี่ยแน่นอนมันคือ Michelin Pilot Sport 4 SUV นะครับคราวนี้ตัวล้อก็เป็น Niche Rosso เบรกคันนี้ก็จะเป็นเบรก Cayenne นะครับหน้าหลังนะครับเบรก Cayenne แบบหน้าหลังเนี่ยหน้าเป็นหน้า6 pot หลังก็จะเป็นหลัง4 pot นะครับลักษณะหน้ากับหลังเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน นะครับต่างกันที่วงใบจานนะครับ Fortuner เองเนี่ยไม่มีเบรกมือไฟฟ้านะครับฉะนั้นเบรกจะก่อใน นะครับจะไม่มีไอ้เรื่องเครื่องหมายตกใจขึ้นมานั่นแหละนะฮะ คราวนี้รถทั้งคันเนี่ยจะเตี้ยลงประมาณนิ้วครึ่งเหตุผลที่ผมลองทำ step นี้ก่อนคือผมบอกแล้วว่าคันนี้มันจะมีอนาคตอีกหลายอย่างนะครับอีกไม่นานมันก็จะเดินทางต่อแล้วแต่ช็อตนี้ผมอยากให้ทุกท่านมาลองกันก่อนสำหรับคนที่อยากขับ Legender ใครขับ Fortuner ตัวเก่านะครับและยังรู้สึกว่ารถช่วงล่างยังไม่พออยากได้ช่วงล่างที่ดีกว่า TRD อยากได้ช่วงล่างที่อัปเกรดขึ้นนะครับชุดแพ็กเกจตรงนี้ cover ไว้หมดแล้วนะครับถามว่าขับได้ดีไหมนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า Legender ตัวนี้นะครับออกมาวันแรกผมขับความเร็วสูงสุดได้มา160พอใส่ Tune Series เข้าไปตอนนี้ขับไปแล้ว100ประมาณ190ก็ถือว่าโอเคนะครับนิ่ง นะครับถ้าเป็นทางลาดยางเนี่ย ดีโคตรๆอันนี้คือรีวิวที่เพื่อนผมมานั่งแล้วล่ะไปนั่งด้วยกันทั้ง4คนแล้วก็โอเค นะครับก็ลองดูแล้วกันถ้าใครอยากลองคันนี้มาลองน้องตุลได้นะครับก็ ฝากน้องตุลไว้ให้เพื่อนๆในชาว SUV ด้วยนะครับว่าคันนี้เป็น SUV ของครอบครัวเราคันแรกนะครับเป็น SUV กึ่ง PPV นะครับก็คือรถ Fortuner นั่นเองนะครับใครอยากมาลอง Legender คันนี้นะครับแวะมาที่P2013 สาขาบางใหญ่ นะครับ ก็ฝากร้านหน่อยนะฮะใครช่วงนี้นะครับ จะถึงเทศกาลการแต่งรถแล้วนะครับก็ใครอยากสอบถาม ข้อมูลนะครับทางเพจก็รบกวนทางเพจ P2013 นะครับหรือว่าจะ add นะครับมีตัว at อยู่ข้างหน้า P2013 ตรงนี้นะครับก็จะสามารถเจอแอดมินนะครับแล้วก็มีทางคนคอยตอบคำถามให้ นะครับผมร้านผมมีทั้งหมด2สาขานะครับสาขานี้เป็นสาขาใหญ่คือสาขาบางใหญ่ใครอยากมาเจอผมนะครับนัดเจอกันที่บางใหญ่นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ